สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นี่จะนี่ครับท่านผู้ชมจะ ตัด กล้วยหอม กล้วยหอมหน้าแล้งท่านผู้ชม ลูกจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ มันไม่เหมือนกล้วยหอมหน้าฝน กล้วยหอมหน้าแล้งจะเครือเล็กลูกเล็กเนาะ ว้ายหล่นเลย นี่ครับท่านผู้ชม ก็ได้กี่หวีเนี่ย ห้าหกเจ็ดหวี ก็ตัดแบบผมนี่ถ้าเป็นกล้วยหอมต้นสูงจะไม่ได้กินนะท่านผู้ชม มันจะตกแล้วจะแตกจะหักหมดนี่มันนี่ดีมันต้นมันเตี้ยนะครับ ความจริงเขาต้องมี อ่าค่อยๆตัดลักษณะแบบนี้ ฟันทางนี้ก่อนแล้วค่อยฟัน ฟันต้นมัน แล้วก็โน้ม เครือมันลงมาอย่างเงี้ยแล้วก็ตัดนะครับ สำหรับต้นแม่มันนะท่านผู้ชมผมจะตัดเหลือสักครึ่งต้น เพราะว่าจะเหลือ ส่วนต้นเนี้ยเอาไว้ประคองต้นลูกมัน ให้มันเน่าให้มันเป็นจุลินทรีย์ให้มันเป็นน้ำให้มันเป็นตัวเลี้ยง นะหรือประคองพูดง่ายๆภาษาง่ายกับพูดประคอง ประคองต้นลูกมันต้นนี้ นะถ้าเราไปตัดทิ้งหมด นะต้นนี้ก็ไม่มีต้นประคอง นะต้นแม่ประคองอยู่เพราะว่าตัวลูกมันแตกมาจากต้นนี้ นะก็จะตัดประมาณครึ่งต้นนะครับ ไว้รอต้นนี้มันใหญ่ต้นนี้มันก็จะเน่าไปเอง เพราะว่า ทิ้งต้นแม่ต้นตอไว้ตรงนี้มันก็จะเป็นพวก ปุ๋ยในวันข้างหน้า แล้วก็พวกจุลินทรีย์หน่อกงหน่อกล้วยอะไรต่างๆน้ำที่มันอยู่ในต้นกล้วยต้นนี้มันก็จะไปหล่อเลี้ยงลูกของมันนะครับท่านผู้ชม เรียบร้อยท่านผู้ชมได้ทั้งหมดเจ็ดหวี กล้วยหอมกล้วยหอมทองในช่วงหน้า แล้งเดือนมีนาคมท่านผู้ชม ก็ตัดแล้วก็จะไปบ่ม นะไปบ่ม เอาไว้กินต่อไปท่านผู้ชมครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ